อ่าแล้วก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ Spirit of Player นะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Counter-Strike Global Official นั่นเอง อืมวันนี้มาเล่นคนเดียวอีกแล้ว ก็ด่านอะไรไม่รู้อะกดมั่วๆจอยเข้ามา อาจจะเล่นกากนิดนึง บางคนเห็นแล้วก็คันไม้คันมืออย่างเงี้ยนะ คือผมก็ฝึกเล่นได้ไม่นานเนาะ เอ๊ะอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย Do you want to build snow? <laughs> ไอ้สัส โหมดการยิง ออโต้ ไม่ได้ยินเสียงเขายิงกัน อยู่ไหนเนี่ย ผมเจอเขา เออ โอ้ เราเป็นปืนพกไปสู้กับเขานี่นะ อ่า ซื้อปืนดีกว่า เป็นปืนก้น ไม่ได้ อุ้ย แหลก frame rate นี่ขึ้นสูงมากเลย หกสิบ นี่ frame rate เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นร้อยอะ ตอนเริ่มอ่านนี่ frame rate เยอะมากนะ ตอนนี้ เอ้ย เริ่มตกลงมาใหม่ละ frame rate ประมาณหกสิบก็โอเคฮะโอ้ยอะแฟต โอ้โห แฟตแฟต เอื้อ ตบก่อนนะ ไหน อุ้ย ได้คิวเว้ย เต็มหัว ไอ้เหี้ย โอ้ คนเขา reload อยู่ ได้คิวไหมเอ่ย ได้ หาตัวเองก่อน อ่า เจอแล้ว เราได้หนึ่งคิว เรามาดูคนอื่นเล่นบ้างดีกว่า ทำไงเอ่ย อืม ฝั่งนู้นเหลือหนึ่งคนนี่นะ ฝั่งเราเหลือสอง สองต่อหนึ่ง ก็น่าจะโอกาสชนะก็มีอยู่ฮะ สูงกว่า เอาไงจังหวะนี้ดูคนเล่นดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้เจอแล้ว นั่นไงโดนเก็บไปแล้ว <laughs> จังหวะนี้ทำไง ทำไงไม่เจอกันแล้ว อุ้ย ใครได้คิวยังไม่ยังไม่รู้เฮ้ยแต่ฝั่งเราเลือดเหลือยี่สิบกว่านะ เอาไงไปเจ้าครับใครใครชนะอุ้ย โอ้โหเลือดเหลือสองนะเอ้ยเก็บปืน อ่าแล้วก็ปืนเดิมฮะ ด่านนี้ผมไม่รู้แมปอะ อยู่ไหนแจ๊ โอ้โหใครมาขว้างแฟลชแบงแถวนี้ ไม่มีใครมาทางนี้ใช่ไหม อุ้ยตกใจ ตกใจเฮีย
Throwing a flashbang.
เชี่ยเชี่ย กะจะหลบสักหน่อย อะไรผมก็เห็นเขาอยู่แล้วแหละแต่ผมหลบ โอ้ยปืนอะไรเนี่ย ปืนพกอะไรเนี่ย โหรัวชิบหาย ผมก็เล่นดีกว่าฮะ มีระเบิดโยนไปแล้ว ปืนพกมีกี่อันวะเนี่ย มีปืนพกกี่อันวะ คว้างไปแล้ว เฮ้ยมันคว้างทะลุ sniper Hunter พลาดท่าโดยมีปืนอะไรไม่รู้ ตังกูมีหกพันเนาะ ปืนเดิมดีกว่า อุ้ยอุ้ยขวางกันเอาไปสิ ออกไปสิพี่ อืมทำไงฮะ เขาทำอะไรของเขาอะ อุ้ย เออ โดน sniper นอกหน้าต่างยิง ดูคนอื่นเล่นดีกว่า โอ้เขาใช้อะไร โดนยิงตายอีกแล้ว sniper นอกหน้าต่าง ดู hunter เล่นดีกว่า เรามาดูคุณฮันเตอร์เขาเล่นกัน เขาเดินขึ้นบันไดไปแล้ว ทำไง โอ้โห หน้าต่าง ลงบันไดอีกครั้ง แล้วไม่มี เอ่อ ทำไงจังหวะนี้ คุณฮันเตอร์เขาเดินเลย ขึ้นบันไดอีกแล้ว เจอบันไดอีกอันนึง ขึ้นบันไดอีกครั้งฮะ นี่เจอ โอ้โห โอ้โห ข้างหน้าเจออีกหนึ่งตัวเขาไม่ยิง ทำไมเขาถึงไม่ยิงตัวนั้นล่ะ เขาอ้อมไปยิงข้างหน้าฮะ โอ้โห เขาพลาดจังหวะที่ยิงตอนนั้นไปนั่นเอง ถ้าเขายิงแต่ตอนนั้นเขาอาจจะได้คิวก็ได้ ดูคนอื่นเล่นก่อน ตอนนี้ดู โอ้ สองต่อหนึ่ง
Chạy đi, chạy đi, chạy đi. Nó đấy đấy. Đang xuống tin rồi.
ภาษาอะไรวะ อืม เขาใช้อะไรอะ เอ เค ยิงไป เอาปืนอะไรดี
We gotta move, guys.
ผมเข้าผมน่าจะซื้อปืนด้วย ปืนอะไร ตอนนี้ซื้อเกราะ เออ ก็ว่าลืมซื้อเกราะนี่เองทำไมตายเร็ว โอ้คันหัวแป๊บนึง อ่ะ มาแล้วเหรอ ไหน อยู่ไหนเอ่ย โอ้ชิต กี้กูเห็นแล้ว จะมา
Cái điên.
ตายสิ
Yeah, yeah, yeah.
ได้คิวแล้ว
Uh, these are our hostages.
อยู่ตรงนี้อาจจะตายง่าย โห คือเลือดตอนนี้ผมคือโดนนัดเดียวนี่ตายแล้วเนี่ย เขาใช้ปืนอะไร อาก้า เอ เค โอ้ย เปลี่ยนอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ โอ้สโมก ตรงนี้มีเพื่อนอยู่ เลือดผมเหลือแบบเหลือแค่สิบสี่อ่ะ โดนนัดเดียวคือเดี้ยงอ่ะ มีคันหัวแป๊บนึง เพื่อน เออ เออโอ้โหโดนเก็บกันรัวๆสองเท่าเอ้ยสองต่อหนึ่ง ดูอีกคนเล่นดีกว่า อืมเขาเล่นกัน เออเออโดนเก็บไปหนึ่ง ตอนนี้เหลือหนึ่งเอ้ยสองต่อหนึ่งฮะ ทำไงอุ้ย โดนเก็บไปแล้วเต็มหัว คะแนนตอนนี้สามต่อสองนะโดนเขาขึ้นนำไปแล้ว ซื้อเกาะก่อน
I know how much you hate them, so let's do this.
ก็ ซื้อเกาะสูงเหมือนเดิม เขาทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีนาย
Decoy.
มาที่นี่ตายหมู่เลยนะ โอ้โดนเก็บไปแล้วฝั่งเราหนึ่ง
Flashbang.
โอ้ฝั่งเราโดนเก็บสองแล้วเนี่ย
I'm throwing smoke. I'm throwing a grenade.
พี่ คนมีคนรอบทิศเลยอ่ะ
Come back with me, little guy.
อืม อยู่ไหนเอ่ย
Throwing a flashbang.
โหอยู่กันสามคนเลย ก็ไม่รู้จะทำอะไรได้แต่เดินไปเดินมา
No one's stopping us.
นี่ก็อยู่สามคน ทำไงจังหวะนี้ ปล่อยให้ฝั่งนู้นบุกมาเหรอ นี่อยู่กันกี่คนเมื่อกี้เห็นอยู่สามคนเนี่ย เข้ามาแล้วเหรอ อ้าวไม่รู้ทำอะไรก็เดินไปเดินมาอย่างนี้เชี่ย
Đọc lời.
โอ้ โดนเก็บอีกแล้วดูคนที่ใช้ลูกซองดีกว่า
Nó cứu ấy.
อืมทำไงฮะ อืม เอ
Nó cứu rồi.
ดิวโดเลยนะ อะไรวะ เขาพูดอะไรของเขาอะ ทำไงจังหวะนี้ หันซ้ายหันขวาไม่มีคนยืนแล้วก็ ฮะ ฮะ ตายยังไง ซื้อเกาะ
The time for talk's over. Let's do this.
ชะชะ
Decoys out. I'm throwing a flashbang.
พังสิเจ๊ ไม่พังช่างแม่งละเฮ้ยใครมา
Grenade.
อุ้ยเหี้ยตกใจ
Mẹ mày.
Smoke.
ยิงทิ้งแม่งเลยเฮ้ยเขามาบุกกันแล้วเหรอเฮ้ยศพเพื่อนเรางี้เอ้ยเฮ้ยล้างไม่ดีเว้ยเฮ้ยล้างไม่ดีเนี่ยอ้าวเมื่อกี้ผมเผลอไปกดโดนปุ่มเด้งออก
We got your number.
คือเมื่อกี้จะกดย่อไงแล้วมันมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วมันเผลอไปโดนอ่ะก็เลย
I'm throwing a grenade.
อุ้ยเชี่ยคือมันจะมาช่วยตัวประกันใช่ไหมล่ะผมดักทางนี้ไว้ก่อนเพื่อเราไม่ตายนะเออโอ
Hiểu rồi, chạy đi, ra cửa trước.
้ ภาษาอะไรวะโอ้โหโดนเป็นคู่นะโอ้โหเยอะชิบหายโอ้โหดูรูป
You guys ready for this?
เหมือนเดิมฮะเฮ้ยตรงนี้ไม่ดีเว้ยตรงนี้ไม่ดีถอยโอ้โหมีดเหรอวะเห็นอยากเห็นเอ้ยโดนเก็บอีกแล้วฮันเตอร์โอ้โหฝั่งเราโดนเก็บไปสามคนแล้ว
Throwing a decoy.
เฮ้ยตายกันเร็วจังเลยเชี่ยโทษโทษโทษ
Fire in the hole. Flashbang. Smoke. I'm throwing a grenade. Grenade.
อุ้ยโอ้ชีสยิงโดนเพื่อนไม่โอ้ยิงโดนเพื่อนแล้วเลือดตัวเองลด
I'm throwing smoke.
ดูเราไปเสียงคนอื่นต่อดีกว่าอืมมีดสวยจังโหลายสวยเนาะ
Cửa trước, cửa trước.
Yes.
ภาษาอะไรเนี่ย
Short.
เขามาข้างนะ
Counter-terrorists win.
โอ้โห ตายหมดเลย
Let's show them we mean
แพ้ยูซี่ก็ยูซี่เว้ย แต่นั้นมีอาวุธเว้ย
Grenade. Flashbang.
ทำไงจังหวะนี้ เดินไปฮะอย่า
Decoys out. Fire in the hole.
เชี่ยตกใจ ถอยหน่อยสิ
Smoke.
โอ้ยสมอง
I'm throwing a grenade.
รู้สึกเขาเขาจะมาช่วยตัวประกันแล้วมั้ง ไม่เอาผมไม่กล้าเสี่ยง ยังมือใหม่อยู่ เอื้อ อู้จังหวะนี้อู้อู้สามตัว เรียบร้อยเจ็ดต่อสอง รอบแรกเรายังนำเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ ไหนโดนเขาตีห่างเฉย
Come on, let's go.
โอ้แม่เจ้าตังเหลือร้อยห้าสิบ
I'm throwing a grenade.
ไปก่อนสิ โอ้เขาเป็น sniper นะ อ่าเขาเก็บไปแล้ว คนหนึ่ง ทำไง ระเบิดมาที่นี่สวยตับสวยใจหายเลยเนี่ย นี่ก็ sniper คนหนึ่ง โอ้ขอทางเลยนะ เขียนไว้แบบตรงทางนี้นะ ระเบิดไฟ อะไร Mountain Dew เหรอ ไม่ใช่นู่น Mountain Dew ขวดกระป๋องสีเขียว
Okay.
ดูว่าเรารอดักซุ่มจังหวะนี้ จะมีใครมาช่วยตัวประกันหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆแปลกๆ
Fire in the hole. I'm throwing a flashbang.
เขาออกไปแล้วคนนึง
Smoke.
ตามไปกัน ตัวปืนก่อนละแจ้ โอ้ปืนลายสวยดี แล้วเขามาทางนี้เราก็จบเหเลยสิ ฝั่งนู้นเหลือสองคน ถ้าเวลามุมนี้ฝั่งเราจะชนะแล้วเนี่ย เฮ้ยแล้วถ้าทางเนี้ย เย่เราชนะจริงด้วยเฮ้ยปืนอะไรวะลูกซอง นี่ใช้สไนเว้ย
Let's go.
สไนลายเลยไม่รู้สวยดี เราก็เป็นสายดักซุ่มเหมือนเดิมฮะ ยิงทิ้งแม่ง
Throwing a flashbang.
มีเครื่องทิ้งแม่งเลย อ้าวผมลืมซื้อเกาะ
Let's go, guys.
อ่าซื้อไม่ทันแล้วอะ
Grenade. Go, go, go!
ผมลองเอาไปจังหวะนี้หน่อย ใจหมด ทำไงนะ ถอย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  หน่วยปืนกลบุกก่อน
I'm not scared of anyone.
เสียงนี้มา
Fire.
ได้คิว สามต่อสี่เว้ย ผมเป็น sniper ผมจะบอกว่าน่าจะไม่ไหว เชี่ยเชี่ยเห็นแล้ว เอื้อ ไม่นะโดนเต็มหัวเลย นั่นแหละมันช่วยตัวประกันไปแล้ว หนึ่งต่อสองเลย ทำไงตอนนี้เหลือหนึ่งต่อสอง เอื้อโดนเก็บไปแล้ว อืม ซื้อเกาะก่อนเลย แล้ว ก็
Let's go kick some butt.
เอ เค ดีกว่า แปดต่อสามเว้ย ทางยาวไม่ดีเว้ย อืม เอ เค นี่ปรับโหมดไม่ได้นะว่ายิงทีละสามนัดได้หรือเปล่า อุ้ยโดนเก็บรัวๆเลยเว้ย
Grenade. Flashbang.
อุ้ยแฟด เชี่ยแฟดมาเว้ย โอ้ฝั่งนู้นไม่ตายสักคนเลย โอ้พระเจ้าจอร์จ
Ra đi ra đi.
ไงล่ะทีนี้ วอกวอกวอก
I'm throwing a grenade.
มาขวางผมสิ
Ra ra.
เชี่ยถอยถอยถอย เชี่ยฝั่งนู้นตายคนเดียวบ้างอะ โอ้ โอ้โห โอ้เหลือผมคนเดียว เฮ้ยเหลือผมคนเดียวเนี่ย เต็มหัวเว้ย เฮ้ยเขาช่วยตัวประกันไปแล้วอะ
Move it! Move it!
ปืนนี้ดีกว่าฮะ ถอยไปสิ มีตังค์มันห้าสิบเองอะ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็ได้ ทำไมเขาโดนเก็บเร็วกันจังเลย
I'm throwing a grenade. Oh, this is all going to plan.
ฝั่งเรานี่ตายไป หนึ่งคน เฮ้ย เฮ้ยฝั่งนู้นตายเยอะนะเนี่ย
Fire in the hole. These are our guys.
เสียงลมจากไหน
Grenade.
เสียงสโมกอะ อยู่อะไรกัน จากไหนวะ เอือ โอ้พระเจ้าจอร์จ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายก็ได้นั่นไง โอ้โหเขานี่รักธรรมชาติมากเลยเนาะ อยู่กับต้นไม้อยู่กับป่าธรรมชาติแบบธรรมชาติธรรมชาติ
Đá bom ra.
อืม อยู่ไหนวะ อยู่ไหนฟะเนี่ย
Đá bom ra.
โอ้ สามต่อสองคนแล้วฆ่าให้ได้สิเฮ้ย ศูนย์ปืนมาเว้ย เฮ้ยชนะเว้ย โอ้โหทำไงเนี่ย <coughs> นี่พวกเขาก็คือจะรอเวลาหมดกันใช่ไหม เอ้ย เมื่อกี้หัวผมนิด นึง
Trên này.
อียะอุ้ยได้คิวแล้วหนึ่งต่อ สาม
Vào đi. Thắng rồi, vào đi.
อย่าชนะแล้วค่ะเก้าเอ้ยเก้าต่อสี่เว้ย ซื้อเกาะก่อนเลย เออ ซื้อนี้ไม่ได้แล้วว่ะ ไม่ใช่
Where did you think you were going?
เอเคไม่ได้ เฮ้ยไม่อยากลงแล้วว่ะ อะไร ต้องย่อไว้ดีกว่าจะได้แม่นกว่า โอ้คันหัวแป๊บนึง ถ้าว่าการกระจายของกระสุนจะเยอะมากเลย
Vào vào vào.
มาทีนี้ตัวพุนเลยเนี่ย บุ๊บบุ๊บบุ๊บ เฮ้ยเก้าสิบคนเนี่ย อีฝั่งเราเหลือสี่ฝั่งนู้นเหลือเป็นเป็นเครือเลย โอ้โอ้ เฮ้ยยิงโดนได้ไงวะ เอ้ายิงโดนได้ไง โอ้โห แพ้แล้วล่ะ เอื้อเอื้อ อืม อือหือ ผมน่าจะแพ้แล้วล่ะ เอื้อ นั่นไงโดน sniper ตรงนี้ยิง โอ้รอบสุดท้ายแล้ว
Remember, keep the hostages safe.
ปืนนี้ก็แล้วกันนะ ปืนพกที่รัวมาก ใช่ไหม เออใช่แล้ว เอา เอาผมหลุดแล้วเนี่ย ไม่นะผมหลุดเลย ไม่นะ รู้สึกผมจะหลุดนะงั้นก็เอาเป็นว่าขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ